นิทานสำหรับเด็กวัยน่ารัก เรื่อง ลูกเสือกับลูกฮิปโปเที่ยวสวนสนุกกัน ลูกฮิปโปดีใจ ที่วันนี้ พี่ลูกเสือใจดีพาเที่ยวสวนสนุก ลูกฮิปโปนั่งสไลเดอร์อย่างสนุกสนาน
ขอลดความอ้วนหน่อยนะจ๊ะ พี่ลูกเสือจ๋า พี่ลูกเสือจ๋า นั่งชิงช้าเล่นด้วยกันไหม พี่ลูกเสือจ๋า มาประลองความแม่นยำกัน
เหนื่อยหรือยัง ลูกฮิปโปตัวน้อย กินไอติมกันไหม
ลูกฮิปโปกระโดดดีใจ จะได้กินไอติม ลูกฮิปโปตัวน้อย กินไอติมอย่างอร่อย
เย็นแล้วนะกลับบ้านกันนะ แม่ฮิปโปมารอแล้ว
แม่ฮิปโปจ๋า พี่ลูกเสือพาหนูเที่ยวสนุกมากเลย
จบแล้วจ้า พบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ